เดี๋ยวเราจะไปกินอะไรกันดีอะเนี่ย
ชักหิวแล้วเหรอปุกกี้
โอ้นี่หิวมากๆเลยนะเนี่ย
ไม่น่าล่ะ ตอนอยู่ในห้องเรียนอ่ะไอเราก็นึกว่าเป็นรูปอะไรแท้ว่าเป็นรูปวงกลมนี่เองสงสัยว่าเป็นรูปลูกชิ้นแน่เลย
เออพูดถึงลูกชิ้นแล้วเราไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นอาตี๋แขนโตเปล่าเมื่อวันก่อนเดินผ่านหน้าร้านแกแกยังถามพวกเราอยู่เลย
อืมงั้นรอป๋อมก่อนไหม เห็นว่าไปเอาของที่ห้องซ้อมดนตรีอ่ะ
เอางี้ไหมระหว่างที่รอป๋อมเนี่ย เรามีอะไรจะให้คิดกันเล่นๆว่าทำไมเขาถึงเรียกร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นอาตี๋แขนโตอ่ะ
อืมก็แกคงแขนใหญ่มั้ง
แล้วทำไมแขนเขาใหญ่อ่ะ
อืมก็คงเล่นกล้ามอ่ะ
ด้วยรอด้วยจะไปไหนกันน่ะ
กำลังจะไปกินลูกชิ้นอาตี๋แขนโตอ่ะเลยไปไหนมาเนี่ย
นี่เดินไปคุยไปจะได้ไหมเนี่ยฉันหิวจะตายอยู่แล้วนะ
ไปกินอีกร้านหนึ่งดีกว่า เห็นพวกที่ห้องดนตรีเขาว่ามา ลูกชิ้นนี้เด้งดึงดึงเลย
เด้งดึงดึงเลยเหรอ
หากคุณต้องการบริโภคอาหารประเภทลูกชิ้น หรือทอดมัน ควรระวังสารบอแรกด้วยนะคะ ผงหรือผลึกสีขาวไม่มีกลิ่นที่เห็นอยู่นี้ คือสารบอแรกค่ะ หรือที่เรารู้จักกันดีในนามของผงกรอบ น้ำประสานทอง ผงเนื้อนิ่ม สารข้าวตอก ผงกันบูด เม่งแซหรือว่าเพ่งแซ โดยทั่วไปใช้ในอุตสาหกรรมทำแก้ว ยาฆ่าเชื้อ อุตสาหกรรมไฟฟ้า การเชื่อมทอง การชุบและก็เคลือบโลหะ แต่ที่สารชนิดเนี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับอาหาร ก็เพราะผู้ผลิตอาหารนั้นมักง่าย บางรายนะคะ จะนำเอาสารบอแรกเนี้ยมาผสมในอาหารประเภทเนื้อสัตว์ และผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ พวกหมูสด หมูบด ปลาบด ทอดมัน ลูกชิ้น ไส้กรอก ผลไม้ดอง เพื่อให้อาหารนั้นน่ะมีความยุน กรอบ คงตัวได้นาน แล้วก็ไม่บูดเสียง่ายค่ะ บอแรกเนี่ยนะคะ เป็นสารที่มีพิษต่อร่างกาย ถ้าบริโภคเข้าไป แม้จะไม่มาก แต่บ่อยแล้วก็เป็นเวลานาน ก็จะสะสมในร่างกายทำให้เกิดอาการเรื้อรัง เช่นอาการอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ผิวหนังแห้งแล้วก็อักเสบ หนังตาบวม เยื่อตาอักเสบ ตับและไตอักเสบ ระบบสืบพันธุ์เสื่อมสมรรถภาพค่ะ แต่ถ้าได้รับบอแรกในปริมาณสูง จะเกิดพิษอย่างเฉียบพลัน โดยจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดศีรษะ อุจจาระร่วง ซึ่งอาจรุนแรงจนถึงเสียชีวิตได้ค่ะ เราสามารถทำการทดสอบหาบอแรกที่อาจปนเปื้อนมาในอาหารได้ โดยใช้ชุดทดสอบบอแรกดังนี้ค่ะ สับตัวอย่างอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆ ประมาณหัวไม้ขีดไฟ ตักตัวอย่าง1ช้อน ใส่ลงในถ้วยยา เติมน้ำยาทดสอบบอแรกจนแฉะ กวนให้เข้ากัน จุ่มกระดาษขมิ้นให้เปียกครึ่งแผ่น วางกระดาษขมิ้นบนจานกระเบื้อง หรือกระจก แล้วนำไปผึ่งแดด 10 นาที ถ้ากระดาษขมิ้นมีสีแดง ก็แสดงว่าอาหารนั้นน่ะ มีบอแรกปนอยู่ ห้ามรับประทานเชียวนะคะ เพราะอาจได้รับสารบอแรกเป็นอันตรายได้
ฉันนะประกันได้เลยว่าเจ้าลูกชิ้นเด้งๆของเธออะถ้าทดสอบกับชุดทดสอบสารบอแรกอะกระดาษขมิ้นน่ะต้องแดงแป๊ดเชียว
แล้วยังจะกินอีกไหมลูกชิ้นเด้งๆกรอบๆเนี่ย
แล้วยังกินอีกไหมเนี่ยลูกชิ้นเด้งๆกรอบ
จ้าจ้าก็ได้จ้ากลับไปกินเจ้าอาตี๋แขนโตเหมือนเดิมก็ได้จ้า น่ากลัวจริงเลยเพื่อนเราเนี่ย
เออแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่าลูกชิ้นอาตี๋แขนโต
ที่ว่าแข็งโตนะก็เพราะพวกลื้อนั่นแหละ
เพราะพวกเรา
ก็เออสิ อ้วนนะต้องสับหมูต้องนุ่มหมูให้เหนียวอะนะ แป้งอ้วก็ไม่ใส่ กลัวพวกลื้อกินไม่อร่อยถูกไหมบอแหลกก็ไม่ใส่ กลัวจะเป็นอันตรายกับพวกลื้อกว่าจะลวกลูกชิ้นให้เหนียวอย่างนี้นะใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงพวกลื้อรู้ไหม
ที่เรียกว่าอาตี๋แขนโตนี่ก็เพราะว่ารักพวกเราสิเนาะ
โอ้โห วันนี้หลวงพี่ของเราเทศซึ้งฮะเกี่ยวความรักซะด้วย
อ้าวแล้วลือเป็นอะไรอ่ะปุกกี้ หรือว่าซึ้งกับเรื่องที่ว่ารักพวกลือ
ไม่ต้องไม่ซึ้งละปุกกี้หิวอ่ะอาติอะทำก๋วยเตี๋ยวมาให้ปุกกี้3ชามด้วยได้ยินไหมปุกกี้หิว
ชามเร็วหรือไม่อิ่มเอา3ชามเลยเหรอโอ้ อันนี้ไปกล่องเดี๋ยวว่าทำให้อะ
ฉันนะประกันได้เลยว่าเจ้าลูกชิ้นเด้งๆของเธออะถ้าทดสอบกับชุดทดสอบสารบอแรกอะกระดาษขมิ้นน่ะต้องแดงแป๊ดเชียว